และสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือคณิสา เจ้าคิดเห็นเป็นประการ
แล้วมานั่งคิดว่าเราจะกินอะไรกันเลิกแล้ว มันเดิมปัญหาเลิกปัญหา
ไม่มีอะไรเรากินนอกจากข้าวต้มค่ะ
ในเมื่อเจ้าต้องการ ข้ายก
อะไรอะ
อะไรก็ตามความรักแน่เลยอะ ความรักเข้าตา
และสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือคณิสา เจ้าคิดเห็นเป็นประการ
แล้วมานั่งคิดว่าเราจะกินอะไรกันเลิกแล้ว มันเดิมปัญหาเลิกปัญหา
ไม่มีอะไรเรากินนอกจากข้าวต้มค่ะ
ในเมื่อเจ้าต้องการ ข้ายก
อะไรอะ
อะไรก็ตามความรักแน่เลยอะ ความรักเข้าตา
และสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือคณิสา เจ้าคิดเห็นเป็นประการ
แล้วมานั่งคิดว่าเราจะกินอะไรกันเลิกแล้ว มันเดิมปัญหาเลิกปัญหา
ไม่มีอะไรเรากินนอกจากข้าวต้มค่ะ
ในเมื่อเจ้าต้องการ ข้ายก
อะไรอะ
อะไรก็ตามความรักแน่เลยอะ ความรักเข้าตา
และสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือคณิสา เจ้าคิดเห็นเป็นประการ
แล้วมานั่งคิดว่าเราจะกินอะไรกันเลิกแล้ว มันเดิมปัญหาเลิกปัญหา
ไม่มีอะไรเรากินนอกจากข้าวต้มค่ะ
ในเมื่อเจ้าต้องการ ข้ายก
อะไรอะ
อะไรก็ตามความรักแน่เลยอะ ความรักเข้าตา
และสิ่งที่สำคัญ นั่นก็คือคณิสา เจ้าคิดเห็นเป็นประการ
แล้วมานั่งคิดว่าเราจะกินอะไรกันเลิกแล้ว มันเดิมปัญหาเลิกปัญหา
ไม่มีอะไรเรากินนอกจากข้าวต้มค่ะ
ในเมื่อเจ้าต้องการ ข้ายก
อะไรอะ
อะไรก็ตามความรักแน่เลยอะ ความรักเข้าตา
ได้เหรอ